สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีข่าวสารที่น่าสนใจให้กับทายาทและผู้ประกันตนได้รับรู้นะคะ กับเงินชราภาพสะสมนะคะ ซึ่งจากเดิมนะคะ ผู้ประกันตนที่เสียชีวิตระหว่างรับบำนาญหรือรับบำนาญไปแล้วกลับเข้าทำงาน ยังรับประกันยังรับเงินบำนาญไม่ถึง หกสิบ เดือนเลย อาจจะรับไปแค่ หนึ่ง ปี สอง ปีแล้วเสียชีวิต แต่เงินที่ทายาทจะได้รับได้แค่ สิบ เดือนของเงินบำนาญชราภาพ ซึ่งรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปกับเงินก้อนที่จะได้รับจริงๆนะคะ ซึ่งประกันสังคมก็มีการจัดทำราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้ออกมานะคะ ซึ่งก็จะเป็นข้อแตกต่างของผู้ รับบำนาญชราภาพ ซึ่งจะสามารถรับเงินบำนาญชราภาพได้สูงสุดไม่เกิน หกสิบ เดือนให้กับทายาทของผู้ประกันตนที่เสียชีวิตนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวเรามาดู และตอนท้ายคลิปนะคะจะมีตัวอย่างให้ดูเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกันตนและทายาทได้รับทราบนะคะ สามประเด็นที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับเงินบำนาญชราภาพกรณีผู้ประกันตนถึงแก่ความตายนะคะ ซึ่งได้ประกาศออกมาทางหน้าเพจของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ซึ่งประกาศนี้จะมีผลบังคับใช้ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดิมผู้รับบำนาญชราภาพถึงแก่ความตายภายใน หกสิบ เดือน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพคืนแค่ สิบ เท่า เท่านั้นเองนะคะ ปัจจุบันก็ปรับใหม่นะคะ ก็จะได้จำนวนเดือนที่เหลือลบกับ หกสิบ ก็จะได้เงิน ถ้าสมมุติส่งมาแค่ ส่งมาแค่ ยี่สิบ เดือน รับมาแค่ ยี่สิบ เดือนนะคะ ก็จะได้รับคืนอีก สี่สิบ เดือน เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ประเด็นที่สองนะคะ ในกรณีที่เราเป็นผู้ประกันตนรับบำนาญแล้ว และอยากกลับเข้าทำงานก็จะถูกงดจ่ายเงินบำนาญชราภาพนะคะ ต่อมาถึงแก่ความตายนะคะ เงินบำนาญชราภาพเดิมนั้นเราก็จะรับแค่ สิบ เท่าของเงินบำนาญชราภาพเดือนสุดท้าย ปัจจุบันก็เพิ่มให้เป็นจำนวนที่เหลือนะคะ จนครบ หกสิบ เดือนนะคะ และในกรณีที่ผู้รับบำนาญอยู่ก่อนหน้านี้รับ บำนาญยังไม่ครบก็ให้จ่ายให้ครบจนครบ หกสิบ เดือนนะคะ และกรณีที่น้อยกว่า สิบ เดือนก็จ่ายให้เป็น สิบ เดือนหรือ สิบ เท่าของเงินบำนาญชราภาพที่จะรับก่อนถึงแก่ความตายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าข้อแตกต่างระหว่างเงินบำเหน็จชราภาพที่ผู้ประกันตนจะได้รับแบบเดิมกับแบบใหม่เป็นแบบไหนนะคะ แบบเดิมนะคะ สมมติเราอายุงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึง สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ปี ฐานเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราจะได้รับบำนาญต่อเดือนคือ ห้าพันยี่สิบห้า บาท แบบเดิมในกรณีที่เรารับมาแค่ หนึ่ง ปีคือ สิบสอง เดือนนะคะ เราจะได้รับทายาทเราจะได้รับเงินบำเหน็จคืนแค่ สิบ เท่าของเงินบำนาญ แต่ในแบบใหม่นะคะ ถ้าเรารับมาแค่ สิบสอง เดือน เราจะได้รับเงินส่วนที่เหลืออีก สี่สิบแปด เดือนให้กับทายาทของเรานะคะ ซึ่งก็จะเป็นเงิน สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ถ้าส่วนต่างก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีให้กับผู้ประกันตนและทายาทได้รับรู้ว่าเออแบบใหม่เราไม่ต้อง รู้สึกว่าเอ้ยเรารับบำนาญแค่ไม่กี่เดือน แล้วญาติเราเสียชีวิตทำไมได้เงินก้อนกลับมาแค่นิดเดียวเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีกฎหมายใหม่ออกมาแล้ว เงินก้อนที่เหลือถ้ายังไม่ถึง หกสิบ เดือนก็จะได้รับคืนทั้งหมดนะคะ ส่วนในกรณีที่เราส่งมาเหลืออยู่แค่ ห้า เดือน จะครบ หกสิบ เดือนเราจะได้รับเท่าไหร่นะคะ แบบเดิมก็ได้รับ สิบ เท่า แบบใหม่ก็ได้รับ สิบ เท่า ถ้าเหลือน้อยกว่า ถ้าเหลือน้อยกว่า สิบ เดือนนะคะ ประกันสังคมก็จะจ่ายให้ สิบ เท่า ซึ่งก็จะเหมือนกับแบบเดิมไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะคะ ซึ่งกรณีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าในกรณีที่เรารับบำนาญแล้ว แล้วญาติเสียชีวิตไป อาจจะรับแค่ปี สอง ปีไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ว่าเงินก้อนก้อนนั้นจะหาย ประกันสังคมจะคืนส่วนที่เหลือให้ภายใน หกสิบ เดือน ยกเว้นแต่เรารับครบ หกสิบ เดือนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบใหม่หรือแบบเก่า ทางประกันสังคมก็จะไม่ได้คืนเงินก้อนหรือเงินบำเหน็จนั้นให้กับเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆก็เลยอยากนำมาแนะนำให้กับผู้ประกันตนได้รับทราบ ให้ทราบถึงแนวทางการปรับปรุงกฎหมายของประกันสังคมนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่เสียสิทธิ์ ในครั้งถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ